ค่ะ น้องๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือมีความสุข สดใสร่าเริง สีหน้านะคะ ห้ามมีความกังวลค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
สาวๆ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
มองพื้นแค่สองครั้งเอง
เมย์เดินช้า เออ เดินเป็นนางงามเลยอะนึกว่าแบบ ประกวดนางงามมา จริงๆไม่ใช่ นางเดิน safe
เมื่อกี้เบลเดินไปที่รถอะเพิ่งจะเริ่มมาเป็นนางแบบตอนที่ตีโค้งมาละ แต่ตอนแรกเดินไปยังเดินเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเริ่มเป็นนางแบบตั้งแต่เดินเข้าเฟรมเลย
คือตอนแรกคิดว่าตัวเองจะเดินได้นะ บังคับตัวเองว่าต้องเดินให้ได้ แต่ แต่
อ่าไม่ลองเลย
สุดท้ายสะดุดอะ น่าเสียดายมากอะ คือคิดว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะจบได้สวยนะ แต่เปล่า
เบลนี่ยิ้มน้อยไปนิดนึง แต่ว่าเดินก้าวลงจากรถปิดประตู present ดี เดินขึ้นบันไดลงบันไดหมุนอะไรดีหมด คือเบลอะเขาไม่ได้มองพื้นเลย แต่จะมาสะดุดตรงขั้นบันไดสุดท้าย
เพราะฉะนั้นผู้ชนะ Master Class ในวันนี้คือ
เมย์ค่ะ
คือน้องเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนเล่าซิใส่ชุดเลือกมีใครบ้างเลือกให้ใคร
ก็วาทานิกาให้กลุ่มพี่พลอยไปค่ะ
ชุดเป็นไงบ้าง
ก็เป็นหางปลาแล้วก็
หางปลาแหวกหน้า
หางปลายาวๆ
แต่ใหญ่
ธานิกา คุณแม่ดูสะใจ
หัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนแรกก็มาถึงเห็นหน้ากันง่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ตกใจว่าโอ๊ยจะไหวไหมเนี่ย ดูแบบ แล้วคือพลอยเองก็ตื่นเต้น ไม่ใช่น้องอย่างเดียวพลอยเองก็ตื่นเต้นกับการที่ว่า ตัวฉันเองฉันคิดอยู่เลยว่าฉันจะเอาชีวิตรอดไหม เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวพี่พลอยจะมาดูซ้อมกัน ก็ใส่ inner เข้าไป <laughs> ใส่ความเป็นดราม่าเข้าไปเล็กๆ เหมือน กำลังมี ผู้ชายคนหนึ่งที่เราแอบชอบอยู่บน sit down dinner เนี่ย เป็นผู้ชายในฝันของเราที่เราแบบอยากรู้จักเขาอะ ขอแค่ inner ข้างในแบบสวย สง่า มีพลัง เซ็กซี่
พี่พลอยก็สอนต้องโพสยังไงกับเพจมีอย่างนี้ แล้วก็เล่นนิดนึงเล่นกับตาแล้วก็ ก็ มีอยู่ประมาณนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่จะให้หงใส่เดินคนแรกวันนี้ค่ะ หงมิลล่าเบลแล้วก็ทรายวันนี้
พอพี่หญิงเข้ามาแล้วบอกว่าหนูเดินเปิด หนูบอกตรงๆว่าตอนแรกหนูแบบหนูหน้าซีดมาก คือหนูเลี่ยงที่จะเดินคนแรกๆมาตลอด เอาไงก็เอาแล้วตอนเนี้ยคือแบบ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ
สอมเดินเดินลงบันไดมาปุ๊บเดินขึ้นเวทีโพสหนึ่ง แล้วออกตรงกลางระหว่าง สองเลนเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาเห็นเราอยู่แล้ว ไม่ยากหรอก
นี่ไม่ยากหรอก
หงอย่างนี้เลยนะเพชรอยู่อย่างนี้นะมาดูก่อนว่าตรงกลางคืออันไหนเวลาเราอยู่บนเห็นแล้วเราพยายามอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด
Je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça m'a fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
เป็นกลุ่มแรก เป็นคนแรกที่เดินเปิด รู้สึกกดดันมาก คือนอกจากเราจะต้องเปิดให้ดูดีสวยแล้ว เรายังต้องดูว่าเราจะคุมตัวเองให้ไม่เดินไปชนอะไรได้ไหม เราจะเซไหม เราจะเหยียบกระโปรงไหมอีก มันนอยมากเลยค่ะพี่พอรู้ว่าแบบเป็นคนแรกปุ๊บ แต่ถ้าเขาบอกให้เราเป็นคนแรก มันก็ต้องทำ แล้วก็ต้องทำให้ดีด้วย
ตาลเดินได้สวยมาก สง่ามาก
Alors je sens en moi mon cœur qui bat.
ก็ทำเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตื่นเต้น ถ้าเป็นหนูแต่ก่อนนะคะ มันคงแบบ คงจัดความตื่นเต้นขนาดนี้ไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ซาบีน่าสง่า สวย แต่หนูจะสะบัดกระโปรงไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนเหมือนน้องเขาคงติดกับแคตวอล์กแบบปกติอะแต่เวลาเราเดินเครื่องเพชรเนี่ยไม่ได้ ต้องต้องไม่สะบัด ต้องต้องต้องมี acting มี inner เข้าไปด้วย
Dès que je la parole, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
ระหว่างนี้พอแบบกำลังแบบเครียดเอาไงเอาไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ หน้าแบบมองแบบ ของฉันจะรอดไหมเนี่ยของฉันต้องห่วยสุดแน่ๆเลยโอ๊ยเครียด ก็มั่นใจมากว่าวีคนี้เราจะต้องชนะแน่นอน
ทีมต่อไปครับ ทีมของหญิงครับ
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose.
เครียด
Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça m'a fait quelque chose.
คืออะไรอะ หนูเราไม่ทำกันนะ เวลาเราเดินแบบเรา present หูอย่างเงี้ยไม่ค่ะ
หนูไม่เข้าใจว่าจะวางแก้วมาทำไมทำไมไม่ถือคะ คือไม่ไม่กินกันเหรอคะ โอ้โห แล้วแบบมีเสี่ยวมีเสี่ยวแทนหนูด้วยนะ คือไม่รู้เขาหักหนูไปกี่คะแนนแต่ก็หักเถอะค่ะ คือดีกว่าหนูล้มอะเอาจริง ๆ คือ โอ้
หน้านิ่งมาก หน้ายังแบบ อย่างนี้อยู่แล้วก็แบบ <gasps> ตายแล้วแม่คุณเอ้ยเก็บไว้ที่เท้าจริงๆ ซึ่งถูก ถ้าเขาเอาความกังวลของเขามาอยู่ตรง center อยู่ตรงหน้า center คือหน้าตรงกลางเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลย
เข้ามาลึกขนาดนี้แล้วน่าจะถึงเวลาออกแล้วแหละ
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose.
เบลหน้าบึ้งมาก ไม่มี inner ไม่มีอะไรเลย แล้วเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้อะอืม ทรายเดินสวย
คิดว่าที่ทำมันดีที่สุดณตอนนั้นแล้ว
จนเราแบบ ฮะฮะฮะแล้วก็แบบ
Dans ses bras,
ไปดูน้องเขา
il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça
อือหือพี่แบบ
quelque chose.
น่าจะเอาเขาออกตั้งแต่แรก
Dans mon cœur, une part de bonheur. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots
แล้วก็มีอุปสรรคตอนที่หนูเดินขึ้นบันได แล้วก็หนูส้นสูงไปติดกับกระโปรงหางมันนะคะ หนูก็แบบหยุดก่อน แล้วฉันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเตะๆแล้วก็เดินขึ้นไปอะไรเงี้ย
คิดว่าชุดคาริสาเป็นชุดที่จะฆ่าเขามากที่สุด
คาริสาชุดนั้นเนี่ยใหญ่เกินไปสำหรับร่างของเขา น้องเขาเดินสวย acting อะไรอ่ะมีแค่นี้ แต่ถ้าดูจากข้างล่างลงไปอ่ะเดินไม่สวยค่ะ
คาริสาพอเห็นชัดว่าขาสั่นสุดๆ
รองเท้าส้นสูงกับกระโปรงไปเกี่ยวกันเกี่ยวกันเกี่ยวกันตลอดแต่ก็พยายามแบบช้าเพราะว่าเป็นยาวแล้วติดกลัวแบบแก้ไขปัญหาได้ไม่โอเคอะไรเงี้ย
พอเห็นทุกคนทำเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ กู้หน้าความเป็นพลอย เฌอมาลย์กลับมาได้หน่อย
นี่มันเป็นการแข่งขัน คนที่พี่จะคัดออกคือแอนค่ะ พี่บอกแล้วว่านี่มันคือการแข่งขัน That's why I have to cut you out because it's a competition.
ต้องสู้นะ
โอ้ยที่ให้เบลอยู่อ่ะไม่ใช่เพราะว่าเบลเขามีอะไรดีกว่า เป็นเพราะว่าเขาอ่อนกว่าแอน พลอยเมื่อคืนน้องเขาสวยมาก เดินดีสวยกว่าเบล แต่ที่เขาออกอ่ะ เพราะมันเป็นการแข่งขัน
หญิงอะเดาทางพี่เกดออกนะ พี่เกดอะเดาทางหญิงออกหรือเปล่า
ไปค่ะ
คำพูดของพี่เกดในสิ่งที่พี่เกดตัดสินใจในวันนี้เหมือนงัดโซฟาทั้งทีมหญิงและถาแล้วก็คว่ำพับอย่างนั้นอะเจ็บ เจ็บยิ่งกว่า
ทีมพลอยเนี่ยที่ยังเหลืออยู่สองคนน่ะเป็นสองคนที่ที่น่ากลัวสำหรับพี่นะ
ไหนบอกว่าทีมพลอยไม่น่ากลัว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพี่เกดกลัวขึ้นมาซะงั้น
ในการตัดสินใจของพี่เกดวันนี้เนี่ยพลอยกับหญิงเนี่ยคงรู้แล้วนะคะว่าที่พี่มาตรงนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ พี่กะมาชนะ The Face Thailand ค่ะ